เกลือบ่เฮ้ย เกลือเจ้าอยู่กับบุญทำบ่นะ
อ้าว นี่นะ นี่ โอ้ย ไปเอาโลดที่ไปจังหวัดที่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง บ่เคยใส่เกิบบูทนะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน
หากินไกลถิ่น
บ่ทุกคู่ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนนะพี่น้องเด้อ ฝากติดตามช่องแม่ต้าเนี่ยเด้อพี่น้อง
ขอบคุณล่วงหน้าจ้า
ขอบคุณล่วงหน้าจ้า มื้อนี้มาอัน พาซุมเอื้อยมาอัน ล่าแมงซอนพี่น้อง
อย่าลืมกดติดตามเพิ่นเด้อพี่น้อง ช่องแม่ต้า
ต้าเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
ซอยเชียร์ซอยดันเพิ่นแน่พี่น้อง
แม่น
อย่าคิดกับตัวตลก บ่เคยใส่
มื้อนี้ซุมเพิ่นสิพาล่าแมงซอนพี่น้อง
แม่น
ยามเช้า
พาซุมเอื้อยไปล่าแมงซอนได้อพี่น้องมื้อนี้
มาบ้านแม่ต้าพี่แหละพี่น้องมื้อนี้
แม่น
ให้เพิ่นพาออกหาล่า ขี่รถจักรมาอย่างดีพี่น้อง ไกลเติบจากบ้านเพิ่นมานี่ก็ได้ นำเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย จังใด สิคืออยู่บ่บุ รอดได้บ่เด้ น้ำมักจับสี่ห้าวพุ้น
จกต่อนะ ต่อนะ
หัวลาว
หัวลาวบ่
ลาวเอง
หัวเจ้า
<laughs>
เอามาจกต่อนะ หัวเจ้าเอง
หัวขังหัวยามนา
คือข่อยรอดบ่ได้ดอกคะแนน
ต้องได้ โอ๊ย
เฮาเนี่ยได้อีกดอกเฮานี่
พุ้นแหละพี่น้อง ไปหนองเพิ่นพุ้นแหละ บ่แม่นหนองผู้อื่นผู้ไกลดอกพี่น้องมื้อนี้ หนองแม่ต้าเอง บ่ต้องย้านไผมาฮ้าย บ่ต้องย้านไผมาไล่มื้อนี้
แม่ต้าเคลียร์เอง
เพิ่นเคลียร์เอง หนองเพิ่น <laughs> หนองเพิ่นเองมื้อนี้
ใครอยากลงตึกแหเราก็ลงเลย
พู้น ลงตึกแหก็ลงโลดว่าซั่น อันนี้หนองของเพิ่นเนาะ แต่ยังบ่ทันฮอดบ่อนหนองอันสิเหยียบแมงซอนเด้พี่น้อง มายังบ่ทันฮอด ผากหัวไปนี่ละเพิ่นว่า นำหลังเพิ่นไป มื้อน่ะเพิ่นแบ่งไปให้ได้บักหลายๆหนึ่งได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นแบ่งไปให้ ถ้วยบักใหญ่หนึ่ง จะมาเหยียบอยู่นี่บ่มื้อน่ะก็ได้ ฮอดบ่รอดหัวอีกแล้ว
รอดดูจนน้ำหลุดพี่น้องเอ้ย
โอ้ น้ำมักจับกะหลุด เสียมงัดแล้วบัดนี้
เห็นบ่พี่น้องดอกจานน่ะ
แม่น
ใส่ปะ
เห็นบ่
โห เบิ่งซูม ซูม ซูมเข้ามา ดอกจานประหารใจพี่น้อง
ดอกจานข้างทางน่ะ
นี่แหละน้องนี่แหละคือซีเมนต์
มาเหยียบมือน่ะก็ได้ได้นะเหยียบแมงซอน
ครบลายอยู่สายยาแถวนี้
ยัก เอาบ่ได้มาคุดจะเสือได้ ดูพ่อ
มาดูจนนั่น
นี่แหละน้องนี่แหละ
มีคนหาอยู่
หาหยัง
หาอีกแล้ว
หากบเนี่ย
หาแมง
เออแม่งอันนี้บ่มีแต่ที่
สงสารด้วย
บ่ทันมีใคร
เสียงมันห้อง
พี่น้องเอ้ยบ่มีคนหามีแต่ซุปเพิ่นมาเถอะ มีแต่ครอบครัวเพิ่น
จัดหนัก ครอบครัวเฮามาจัดหนัก โอ้ยน้ำเกาะพี่น้องเอ้ย
เมื่อฮู้นี่มีกบแน่นอนเลย
เดี๋ยวจะขุด
เดี๋ยวเห็นอัน
นี่เขากบ
เป็นยังไงใส่
เดี๋ยวเห็นเขาตกกบ นี่พี่น้องนี่ บอนนี่บอจะมาเหยียบหันก็ได้
บ่มันห้องมัน
ฟังเสียงดูพี่น้องออนแอดออนแอดอยู่นี่ เอ
เนี่ยถ้ายังบ่มีติแม่เตี้ย
อ
มีเฮ้ย
เฮา
นี่มันห้องอย่าง
เสียงออนแอดออนแอดอยู่นี่
นี่ มี
เนาะ เอาข้างนี้ซะก่อนเพิ่นว่า
เบิ่งสิลองเบิ่ง
มีเบิดอีกแล้วเฮ้ย
ให้น้องเทนสิลองเบิ่งว่าซั่นเอ้า
มานี่เอาเขามาให้
เอาเขามาให้คอยอีก
เอาเขามาแล้ว
มันมีแน่นอนแบบนี้นะ
ปฏิบัติการแม่น้องเทนลงแล้วพี่น้อง
มาเหยียบตัวให้ด้วยอีกจานน่ะ
มาแม่ร้อยมาป่าสีช้าใส่ลองเบิ่ง โถูนเอ้า
ทางไหน เหยียบแห้งเลยมันขึ้นเลย
ค่ะ
ต้องใส่หมกโจ๊ก
ขึ้นแล้ว หนึ่งตัว
มันคุดจะสิจำได้คุดจะเหยียบน่ะ
คือว่าหมกโจ๊กมาไหมไง
ฮะ
เอาหมกโจ๊กมาคุดนี่
โอ้ยเขาเหยียบอยู่กระเทิงเนาะดินมันก็แน่นเนาะ
บ่เดี๋ยวมันห้องอยู่ไงมันห้องมันต้องขึ้น
แล้วจังได๋ยินมันเหาะ
โอ๊ย
พากันเต้นละวง
โอ้ยมวนเลยเนาะพี่น้อง
โอ้ยเพลงเต้นโอ้ย
แต่มันห้อง
กำลังพี่น้องกำลังเหยียบกำลังขึ้นมา
มันก็มีบ่ได้แถวเทิงน้อย
ขุดซะก่อนจุมเฮาน่ะครับตึกมองได้มันแข็งน่ะ
แน่นเลย ปกติดินมันหล่มแล้วบ่เบียดเวียดมันสิรีบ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 ขึ้นมา
มันอยู่เลิกไหน
ย่านมาจัง
เบรกก่อนนะเบรกก่อนแป๊บนึง
หลายบ่
นี่ตัวใหญ่ๆ
อืม เฮ้ยผักแล้วเนาะ
ยังไงเห็นอยู่
อย่ามันนัวพี่น้องเอ้ย
จะแม่นนัวว่าซั่นแม่น้องมิ้นน่ะพี่น้องถอดเกิบใส่ไปเลย
กองใส่ละเฮาก็ได้ มันจะลบ
เพิ่นว่าเพิ่นมาเอากับลูกเพิ่น ปีนจับว่าซั่นตักปีนกันมานำ
แม่น
อืม อันตักเอาน้ำมาอันใส่นะ
เออ
ช้าขึ้นมาแล้วพี่มันขึ้นมานะ
รอเตรียมสิถ่าขึ้นมาอยู่นะปีนกันนะ
อืม ใครอยู่มันบ่ไตขึ้นมาแต่ว่าเราบ่ได้ตัก แสดงว่าน้องนี่บ่น้อยแล้วคะแนนนะ
เขาเอาอยากเข้าคู่อยู่นะ
อืม
ปิ้งหลายอยู่เด้อ เพราะว่าน้ำน้องเขาเจ้ามันบ่บกเด้
อืม
เบิ่งถอดเกลือใส่ก่อน
อ้าวแม่น้องเทนกับพี่น้องเอ๋ย
มันต้องเทนกับหึ้นว่าซั่น หึ้นน้ำเกิบถอดเกิบใส่ก่อนว่าซั่น
พี่น้องคักอะไรนั่น ได้เก็บบ่ขาดมือขาดตีน
อืม
หึ้นแท้ว่าซั่น
อันนี้นั่นล่ะ ไตยั่วๆอยู่พี่น้องเอ้ย
นั่นแหละเนี่ย
เออ ฮะ เก็บเอาเก็บเอาพี่น้อง
ม่วนอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่าพ่อได้เก็บอยู่ได้นี่นะ
<laughs>
เฮ้ยพี่น้องแม่น้องเพชร
ถอดเกิบใช่แล้วพี่น้องบัดนี้
แม่น้องเพชรยองว่าซั่นพี่น้อง
นางบ่ซอแล้วว่าซั่น
มัน สิลบนะ
เออ บ่ถนัดบ่ป้าใส่เกิบนะ
ตักสิ
เพิ่นบ่ซอแล้วเพิ่นว่าทางหลังนั่นแม่นเลย
พอแล้วว่าซั่น เรื่องขี้ต้มเนี่ยเพิ่นผ้าใส่ไปเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นว่าเป็นลูกชาวนาแล้วผ้าเลยเพิ่นว่า
อืม อันนี้ขึ้นมาเลย พูนไปแล้วพูนตัวหน้าเจ้าพูนนั่นนะ อันนั้น นั่นนั่นน้ำนั่นแวบๆอยู่นะ มองจะเก็บเมื่อกี้เห็นแล้วเออนั่นแหละ
เอาจากว่าอันท่านบ่เมื่อยเลยเหยียบเอาหลายๆว่ะ หลายคนกิน
อืม
จ้ะ ถ้าน่ะเขาอยากกันหน่อยแล้วเขาเอาไว้บ่ซ้ำไปให้คุณเจ้าได้ว่าเดี๋ยวก็ยังเรือหอนบ่ซะ
พี่ๆๆเออ
มากินไปได้
อืมพี่น้องเอ้ย
ม่วนโพดโพ
อืม
เสียดายแต่อยากเศร้า
<laughs> ได้ขึ้นมาอีกแล้ว
จะได้แต่อยากเศร้าพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
เออ
เหมือนโพดโพแห้งว่าซั่น
อันนี้เป็นน้องที่สามพี่น้อง เดี๋ยวนะไม่ต้องขึ้นมาอีกเลยนะ
เศร้าเลย
เศร้าแล้ว อืม ภาษาพี่น้อง
เยอะ เสร็จแล้ว แล้ว
ผู้เราเก็บเอาเก็บเอาผู้ เมตาเก็บอะไรพี่น้องผู้
ไล่แล้วพี่น้องไล่แล้วขึ้นไล่แล้ว
<laughs>
ไล่แล้วพี่น้อง มันย่านน้ำแม่น้องเทศซะพี่น้อง บิดบิดขึ้นมาเลย
โอ้ย มันตัวใหญ่
สีหางกับข้างเนาะ
เออก็คักแล้วนั่นนี่
ผักอยู่สันหักคนนักเกิบ
<laughs> ก็เลยได้ถอดเกิบบ่
แม่น
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
แม่ต้าบ่ถอดบ่ย่อมถอดพี่น้อง แม่ต้าบ่ย่อมถอดนักนักกะยา
นี่พี่น้องอ่ะ
จัดปิ้ง
โอ้ข้าวเดียวข้าวเดียว พี่น้องเอ๋ย ยาวเตายาวต่อพี่น้อง
ความเมื่อยไปเจ้าเสากับบ่ยอม
<laughs> โอ้ยยอมมันม่วนแม่นบ่ อันความเมื่อยเพิ่นน่ะเศร้าโวกๆเมื่อยจักสิเบิดยาแก้ยอกจักอัน
ยันเบิดทองอยู่
จักเม็ดอยู่
ยอมเบิดทองค่ะ เมื่อ หมดแรง
ให้ก็สิไปเป็นเด็กเสิร์ฟนะ
เป็นยัง
เดี๋ยวนี้นะเจ้าใครก็อยากไปเราอ่ะ เฮ้ยนะเฮ้ยแมงกะเต่า
อยู่นำกันบ่ เด็กเสิร์ฟใช่
มาแล้วลูกชายคนนั้นแล้ว
คุณนะ โอ้ยเทียบสิไปเบิด ทั้งตะทั้งเม็ดเม็ดน่ะสิไปปูล่างถวย
โอ้
เราสิไปปูล่างถวยมาว่ะ
ข้างว่าเราบ่แม่นผู้หญิงไงพี่น้องผู้ชาย
อืม
สิไปล้างถ้วยมันมืองาน
มีดแผลผู้หญิงและมีด
ยิงบ่
เออนี่
บ่แม่นมี
นิด ผู้นิดบ่แม่นผู้มิด
มีดแต่สิไปเสิร์ฟอาหารว่าสันมีดนะ
บ่แม่นเม็ดนะ
มันอยาก
นี่ดอนนี่เนาะนี่
เอ้ยใช่เนี่ยนะ
มาดู
ถึกนี่วะ
เอาเนี่ย
ขวดซื่อๆก็มีแล้ว
แค่ขวดแล้วไม่ได้ขูดอันนี้นะ
อืม
ขูดให้ขูดให้
เอา ระวังซับกระทังปีน ระวัง
บ่มีนะ ขูดลูก เอามันสว่างคายนะ หาคายนะบ่ได้ว่า
แม่นี่เฮ้ย
แม่เอ้ย แม่อีตอน
เออ
เบิ่งเอาดู
มันลงหูมันอ่ะ
อยากดิ้นแดด มันหล่มนะ
พี่ไปแล้วพี่ลอยดวกๆอยู่พี่ พี่เบิ่งพี่น้องเอ้ยพี่ทางพี่สองโตพี่น้องเอ้ย
ฮะ
นี่ป้านี่มันหลีอยู่นะนี่
มันมงบ่
นี่ เห็นบ่
มันหมุนลงคือเก่า
เอาท่านกับท่านเลยพี่น้อง บ่ท่านก็ไม่ค่อยรี่โลด
มงลมนะตื้อเลย เร็วเร็วเร็ว พี่น้อง
มาแล้วพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มันอะไรนี่
พูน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 
มันอะไรนี่
ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว
พูนไตยั่วๆอยู่พี่น้องเอ้ย เอาชุลมุนพี่น้อง
มันแล้วค่ะเก็บเก็บเก็บ เก็บบ่ทันก็ลงคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เออ ให้ขึ้นมาแล้วเผาเก็บรถ
แม่น
เก็บบ่ทันก็ลิฟต์ลงอีก
เฮ้ย
เอากบกบ
โอ้ยกบ กบเป็นยังไง
กบ
เก็บ
เอาไปเลยตัวเป็นไงเนี่ย
เห็นบ่ไง บ่เห็น
รีบแล้ว
เออมันหย่าได้ลงไปหั่นน่ะ
ได้
ทัน
ที่ไงอะไรเนาะ
มันเข้านี่เด้
ไปเว้ย
ทันคือเก่าว่าซั่น
จับแม่น้องเทนนะ
เขาจะหยัดลงของเลย
หนีบ่รอด
เรียบร้อยใส่กระเป๋าแล้วนะ
ไปโลดบ่ใช่พี่น้อง
<laughs> เต้นยกๆไปก็ยังบ่รอดพี่น้องเอ้ย
ได้ไหม
ใส่น้ำของขนาดเอ้ย
หมุนลงของเลยเฮ้ย
มันสิบ่
นี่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 
โดนบักไงเนาะ
นี่ไม่ได้เนี่ย
มันขากแน่แนวนี่
เห็นอยู่นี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 ่
อุ้ยปวดโพพี่น้องเอ้ยว่าม่วนเอ้ย
ม่วนไงง่อง
มันรีบลงแล้วไม่เลยนั่นนะตีนนะ
ง่องไงเลย
กูได้บริมาเสียใจ ได้บริมาเสียใจ
เฮ้ย บ่ได้มาเสียใจ
แม่
บ่ชวนไผมาอีกนะเปลือง
เลยพี่น้อง หากเพิ่นน่ะเศร้าอยู่หากบ่ยอมพี่น้อง
เปลืองพูดบ่
อืม
เปลืองพูดบ่ส่วนไปมาอีก
เอานั่งให้มันละลายลูก
แม่ เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่วิ่งสิ
สามสี่
3 4 5 6 7 8
โห อืม ตั้งหลายเลยพี่น้องขึ้นมาอีกแล้ว
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ปูก้นขาจั่ว
หาทักน้าตีนป้านะ
วันนี้แหละพี่น้อง ที่พาแม่น้องเพนกับแม่น้องมิ้นเมานะ
<laughs>
อย่าลืมเมื่ออยู่
เมาแมงจีซอนพี่น้อง
บอกว่าไปข้าวเดียวอ่ะจ้ะ
อืม
ย้อนสิเป็นเสี่ยวสักครั้ง
ทั้งขุดทั้งเหยียบพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเทนม่วนหลายพี่น้อง ทั้งอยากเหยียบทั้งอยากขุดพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง เบิ่ง สังเกตของเด้อพี่น้อง
งมงา
งมงาเลยพี่น้อง
สังเกตเบิ่งของ
สังเกตเบิ่งโลดนี่ งมงาเลยพี่น้อง
พี่ อยู่นั่นนี่อีกก็ยังพุ่นยั่วๆ อยู่ ที่เธอพี่น้อง หลายอีหลี
เพิ่นว่าบ่ลาว่าซั่น มื้อหน้า
เสียงฮ้องเสียงยั่วนี่
มื้อหน้า
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งของก่อนพี่น้อง
เพิ่นว่า
เห็นบ่พี่น้อง
โอ้โห
เห็นบ่พี่น้อง เอ้า สิไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
สังเกตได้พี่น้องอยู่คลองอะนะ
ปูน อยู่ในงุ้มง่าไว้ คันเฮาบ่งุ้มนั่น เพิ่นสิไต่ออกง่าของนี่พี่น้องนะ
แม่น
เฮาก็เลยงุ้มไว้ บ่ให้เพิ่นขึ้นมาเทิงง่าของ
ใช่บ่
มานๆ พี่น้องมื้อนี้ ขอบใจสุขุสุคนที่ติดตามพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้อง เมื่อยแล้วแม่น้องวินนะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
ช่องแม่ตานำเด้อพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ตานำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจล่วงหน้าพี่น้อง ไปแล้ว
เป็นลมพี่น้อง
<laughs>